เราคือวัดจานบิน ธุดงค์ดาวรวย ค้อนเรือรวย แหวนไก่ย่าง หางนกยูง ขาเน่า ขาไม่เน่า แม่ชีปัดระเบิด แต่ความจริงก็คือ ที่เราทำทั้งหมด ก็เพื่อให้คุณมาทำบุญกับเรา เราได้เงิน ส่วนคุณได้บุญ แต่เรายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอก คือทันทีที่คุณได้บุญ เราอยากให้คุณนั่งนิ่งๆแล้วคิด คิดถึงสวรรค์ชั้นดุสิตบุรี จากนั้นให้ดูว่า บุญของคุณเต็มหรือยัง แล้วลงมือทำบุญ ทำทีละมากๆ ทำแบบไม่ต้องหาเหตุผล ทำไปคิดถึงสวรรค์ไป ซื้อค้อนเรือรวย ทำไว้ใช้บนสวรรค์ ทำแบบขายบ้านขายรถขายเมียขายแมว ทำจนไม่มีจะแดก ทำวงบุญให้เต็มที่สุด ทำจนกระทั่งถึงวันหนึ่ง วันที่คุณหมดตัวไม่ใช่ วันที่ ดี เอส ไอ จะบุกวัดเรา และเมื่อวันนั้นมาถึง เราอยากให้คุณ กลับมา กลับมาปกป้องพระเดชพระคุณธรรมีด้วยชีวิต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 
จงรวย จงรวย จงรวย